สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอธิรุธครับ
ครับแน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากทาง Major Cineplex ก็คือหนังเข้าใหม่
ครับ
ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ก็คือวันที่ 27 ตุลาคม
ครับผม
ใครที่เป็นแฟน ๆ ของ GDH ล่าสุดมาแล้วเรื่องใหม่ครับ Oh My Girl รักจังวะ ผิดจังหวะฮะเป็นผลงานที่ร่วมกับ Hello Filmmaker นะครับ ก็เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นี่แหละ โดยครั้งนี้ได้สกายวรวีนะฮะกับจูเน่เนี่ยมานำแสดงด้วย
ใช่ครับ ของพี่เนี่ย ใครที่เป็นแฟนๆไอ้มดแดงและพวกขบวนการ 5 สีมาแล้วครับ เป็นภาพยนตร์ที่ใช้ชื่อว่า Mask Rider Revice and Avataro Sentai Don Brothers
อืม
เป็นภาพยนตร์เฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี ซีรีส์ Mask Rider หรือไอ้มดแดง
ครับ โอ้
และเฉลิมฉลองครบรอบ 45 ปี
อา
ของเหล่าขบวนการซุปเปอร์เซนไตนั่นคือขบวนการ 5 สีที่เราโตมาด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้จะเตรียมเข้าในโรงภาพยนตร์ 27 ตุลาคมนี้
นี่แหละฮะ น่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นนะครับ สนใจเรื่องไหนนะ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างรวมถึงเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ นอกจากนั้นเข้าไปได้ที่ www.majorcineplex.com ด้วยครับ
โบราณเขาบอกว่าบอกกล่าวยังไงคมไม่เท่ากับตาเราเห็น
นี่ฮะ
นี่ไง ป๊อปคอร์น super size นะฮะ
สิ่งสำคัญคือสวยมาก
คุณผู้ชมครับนี่เป็นป๊อปคอร์น super size ลาย Mask Rider รับประกันว่าถูกใจคอไอ้มดแดงแน่นอนโอ้โห
ใช่ ซึ่งนี้ถือว่าเป็นลายพิเศษนะฮะ เป็นครบรอบ
ใช่
50 ปีของ Kamen Rider เห็นไหมฮะ
โอ้ ใช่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 นี่เขียนตรงนี้
แล้วก็มีตัวครบเลยฮะเนี่ย since 1971 นะฮะ ถึงปัจจุบันไม่ธรรมดา สนใจไปที่จุดจำหน่ายป๊อปคอร์นของโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ทุกสาขาหรือว่าสามารถสั่ง Delivery ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ว่าใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณติดตามรายการของเราวันนี้มีใหญ่กว่านั้นครับ
คุณใจป๋าใช่ไหม
ใจป๋าฮะ เรามีเป็นเรียกเป็น figure ป่ะ หรือว่าเป็นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเดี๋ยวจะให้ดูภาพพี่แคนของเราใจใหญ่ใจป๋ามาก
ครับผม
เขาจะแจกนะครับ เป็นตัว collectible figure สูง 7 นิ้วนะครับ
ครับ
4 ตัวละคร JSA 1 ตัวละคร Black Adam
ครับ
และจอมวายร้ายซาบัก
ครับ
รวมแล้ว 7 ตัว 1 รางวัล
7 ตัว
เฉพาะรายการเรา
เราไม่แจกแยกไปคนละตัวหรอกเราแจกไปเลย
ถูก
7 ตัวฮะ เพื่อให้คุณได้เซตใหญ่ของ Black Adam ไปเลย จับตาดูรายการของเราวันนี้ให้เต็มที่เอาละฮะ
ใช่ครับ
วันนี้นอกจากความยิ่งใหญ่เหล่านี้แล้วนะฮะ เริ่มต้นช่วงแรกกันเลยครับ กับข่าวในวงการบันเทิงต่างประเทศ และข่าวในวงการภาพยนตร์ ติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
ปล่อยตัวอย่างตัวแรกมาเรียกน้ำย่อยก่อนวันฉายสำหรับภาพยนตร์สุดท้ายของเฟส 4 ในจักรวาลของ MCU กับ Black Panther Wakanda Forever ที่เผยให้เห็นทิศทางต่อไปของ MCU ที่ไม่มีการ cast นักแสดงใหม่มารับบทแทน Chadwick Boseman ผู้ล่วงลับ และก้าวต่อไปของ Wakanda เมื่อต้องรับมือกับภัยคุกคามโดยไม่มีกษัตริย์ทีชาลา
The feather serpent god
นอกจากตัวอย่างที่เผยให้เห็นถึงความสามารถของตัวร้าย นามอร์และตัวละครใหม่อย่าง Iron Heart แล้ว อีกหนึ่งตัวละครใหม่ที่ควรแก่การจับตามองและน่าสนใจไม่แพ้กันคืออนิกา นักรบหญิงแห่ง Dora Milaje ซึ่งนำแสดงโดยนักแสดงสาวชาวอังกฤษอย่าง Michaela Coel ในโลกแห่งวากันดากลุ่มนักรบหญิงล้วน Dora Milaje ถือว่าเป็นทั้งหน่วยกองรบพิเศษ และยังเป็นองครักษ์อีกด้วย ด้าน Michaela Coel ซึ่งเป็นนักแสดงชาวอังกฤษเชื้อสายกา นาก็ได้เผย
They asked me where I would like to shoot it, and I thought to myself,
กับนิตยสาร Vogue ว่าเหตุผลที่รับเล่นตัว ละครนี้ก็
shoot for the stars, aim for the moon.
เพราะเพศสภาพของอเน
I said Ghana, and they were like,
กาที่เป็น queer เธอให้รายละเอียดว่าอยากให้คนในประเทศ
I don't think so.
กานาได้เข้าถึง community ของ LGBTQ มากขึ้น
It's the first covering Ghana and Ghanaian. And they're both these cultures with these continents.
เพราะ ประเทศกานาเป็นหนึ่งใน หลายประเทศในแอฟริกา
So I can't accept the flowers they were trying to give me.
ที่ต่อต้านเกย์ในส่วนของเนื้อเรื่องเราคงจะได้เห็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างแอโยซึ่งรับบทโดยฟลอเรนซ์ คาซัมบาและอเนกาในเรื่องนี้มากขึ้น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทิศทางของค่ายดิสนีย์ที่ต้องการถ่ายทอดประเด็นความหลากหลายมากขึ้นค่ะ Wakanda Forever มีกำหนดฉายในบ้านเราในวันที่ 9 พฤศจิกายนค่ะ
แจกใหญ่ของสะสมใหญ่
ครับ อืม
ข่าวก็ใหญ่ๆทั้งนั้นกองบกเรานั้นเธอก็ไม่เคยยอมแพ้เลยนะ
จัดเต็มตลอด
เพราะฉะนั้นข่าวดีๆแบบนี้นะครับติดตามกับเราสองคนได้และกองบกของเรานะครับในช่วง Celluloid Beat ของรายการเซลลอยครับแคน